เอาล่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กันนะไหนลองท่องสูตรคูณสิสองหนึ่งสองสองสองสี่ เฮ้พวก วิชานี้มันน่าเบื่อมากเลยเนาะว่าไหม นายลองไปตีไอ้กระดิ่งสีแดงๆนี้ดูสิแล้วเดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่กัน ได้เลยกระดิ่งแดงตรงนี้ใช่ไหมเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สุดเจ๋งอย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ช่องสำหรับคนหน้าตาดีกันด้วยนะครับยูฮู สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับหมวดที่มีชื่อว่าหนีออกจากโรงเรียนนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยมาเลยกด E เพื่อดึง เว้ยจังหวะนี้แหละไปแล้ว <laughs> ไม่อยากเรียนแล้วอะไม่นะ ใครทำน้ำหกใส่เนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่ละกันเอาใหม่ละกันเออมาเลยมาเลย มาเลยโอเค โอ้เพื่อนสวัสดี สวัสดีเพื่อน เฮ้ยเหมือนว่าจะเจออะไรบางอย่างนะเราต้องหาที่หลบซ่อนเหรอโอ้หลบซ่อนตรงนี้เหรอมาเลยมาเลย เออหุย ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีไปทางไหนดีอะงั้นซ้ายละกัน มาเลย เอออ้าวไม่นะ <laughs> อ่ะไปขวาก็ได้ <laughs> ไปขวาก็ได้เอ้ย เฮ้ยโรงเรียนนี้มันมีลาวาด้วยเหรอโอ้โหเราถูกจับตายระวังด้วยลาวา อุ้ย ไม่บอกนี่คิดว่าพะแนงหมูเนี่ย ไปแล้ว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 อย่าให้โดนลาวาใช่ล่ะอุ้ย ฮะ ไม่นะอะไรเนี่ยโอ้โหมีกระดูกยักษ์ตรงนี้ด้วยอุ้ย อะไรอ่ะ นี่มันน้ำอะไรอ่ะ อุ้ยเป็นน้ำแบบว่าเป็นน้ำลาวาเหรอเฮ้ยตกใจเพื่อน <laughs> โอ้โหมาจากไหนเออเอออุ้ยอุ้ยดีนะเราโดนเราโดนแต่ว่าเรายังไม่ตายโอ้โห โคตรสูงเลย เราต้องรีบออกไปจากที่นี่เพื่อนไปไหนแล้ว มีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อกี้ นี่อยู่นี่เองเพื่อนผู้หญิงรอเราด้วยอ่ะไม่นะ โดนสีแดงก็ไม่บอกไม่เป็นไรเอาไม่ละกันเอาไม่ละกัน เออ เออ โอเคแล้วก็โอ้ยโอ้โหโอ้โหโดนพัดลมเข้าไปเมื่อกี้ไอ้เขียวเขียวนี้มันอะไรอ่ะอุ้ยอยู่เหมือนน้ำมูกเลย <laughs> อยู่เหมือนน้ำมูกเลยเพื่อนๆอุ้ย ไปแล้ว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 เออเฮ้ยอะไรอ่ะแท่งเขียวๆนี้มันคืออะไรอ่ะ โอ้แต่ว่าเราอย่าไปโดนมันดีกว่า อย่าไปโดนมันดีกว่านะเพื่อนๆ ไปแล้ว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 ว้าวโอ้ยเราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ ต้องออกไปให้ได้เลยโอ้ยคลาสยิม สวัสดี Pedngi ถึงเวลาแล้วสำหรับการออกกำลังกาย ฉันยกพื้นที่ให้พวกเธอเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ตอนนี้ฉันพยายามอยู่สุดสัปดาห์สุดท้ายแล้ว <laughs> เราไม่อยากออกกำลังกายเลยอะ มาเลยเรานี่ชอบมากเลยกับการออกกำลังกายเพราะว่ามันดีต่อสุขภาพนะเพื่อนๆโอ้โห นี่มันยากเกินไปอ่ะฉันยอมแพ้แล้วฉันอยากกลับบ้านนะ เฮ้ยนายนายอย่าเพิ่งยอมแพ้สินี่ดูเราเป็นตัวอย่างเป็นไงเป็นไงฉลุยฉลุยสวัสดีโค้ชโค้ชนี่ไม่น่าจะเป็นโค้ชออกกำลังกายนะเนี่ยตัวอ้วนเชียว <laughs> น่าจะเป็นการแบบว่าออกกำลังกินมากกว่า <laughs> ต่อเลยละกันนี่แน่ แล้วก็โอ้โหปีนเหรอ มาเลย มาเลยอือหือ โอ้ยโอ้ย นี่นี่กระโดดข้ามไปเลยแบบหล่อๆโอ้โหเสียดายกระโดดข้ามห่วงไม่ได้นะ ไปแล้วโอ้โหไปเลยนี่กระโดดข้ามรั้วกระโดดข้ามรั้ว นี่เป็นไงโค้ชเป็นไงโค้ชโอ้โหเป็นไงเป็นไงโค้ชเห็นผมเปล่าโอ้โห สุดยอดเลยไปไปดีกว่าไม่ได้นะมันถึงเวลาสำหรับการเล่นฟุตบอลแล้วงานของคุณคือการได้เรียนเป็นนักศึกษา กาชาดฮะกาชาดอะไรกากาชาดอะไรอะ What อะไรกันเนี่ยโอ้โห
ใจ ตัวเอง
เฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้ยเออเอออย่ามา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  เฮ้ย โอ้โหโอ้โหเพียบเลยเพียบเลยเดี๋ยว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  อ้าวไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ไอ้พวกเด็กพวกนี้ใช้การใช้งานไม่ได้เลยให้ออกกำลังกายนิดออกกำลังกายหน่อยทำบนนะอย่าให้เห็นเชียวล่ะเดี๋ยวก็จะสั่งให้วิ่งรอบสนามเลยเพื่อนๆผมว่าเราไปดีกว่า <laughs> ก่อนจะถูกสั่งวิ่งรอบสนามนะอะไรเนี่ยใครมาวางกับดักตรงนี้ไว้เนี่ยไม่ได้แอมเราหรอกไม่ได้แอมหรอก นี่แน่โอ้โหอุ้ย อุ้ยใครวางสาหร่ายไว้ตรงนี้เนี่ย <laughs> ใครวางสาหร่ายไว้ตรงนี้เนี่ยเห็นแล้วอยากกินสาหร่ายเลย นี่ ฟ้าอุ้ยได้เวลาขึ้นชั้นสองเหรอ มาเลย นี่อุ้ย กับดักแหละเพื่อนๆมันถึงเวลาของกับดักแล้วอุ้ยหลบอ่ะไม่นะ ตัวแตกเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่แล้วกัน อุ้ยมีกับดักแบบว่าอันนี้เราโดนได้อีกไหมอ๋อโดนไม่ได้แล้วโอเคโอ้โหเสียงร้องเอาซะโตตกใจเลย สวัสดีเพื่อน เฮ้นาย เราต้องเข้าห้องเรียน แล้วก็เลือกประตูที่ถูกต้องด้วยนะ ถ้าเลือกผิดแล้วก็ซวยเลยนะ เอ้าเหรอ แล้วเออโอ้ยมีตั้งสี่ห้าประตู เราประตูบานตรงกลางก่อนไหม <laughs> บานตรงกลางก่อนแล้วกัน อ้าวไม่ได้ บานนี้แล้วกันเออ What สวัสดี แล้วนี่เรากำลังจะไปสนามบินในมิติอื่นฮะ เดี๋ยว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 ใจเย็นนะ <laughs> ทั้งหมดที่ต้องทำก็คือวางสิ่งเหล่านี้แหละ อืม อะไรเนี่ย โอ้นี่มันการทดลองวิทยาศาสตร์เหรอ เฮ้ย เฮ้ยเป็นมิติอื่นจริงด้วย
ว้าว
คุณอาจจะเป็นหนึ่งในเวลา อะไรเนี่ย โอ้ว้าว นี่เรากำลังจะเดินทางไปมิติอื่นเหรอเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย นี่เราฝันไปใช่ไหมนี่เราจะได้ไปจริงๆเหรอมิติอื่นน่ะโอ้โหสุดยอดทางพลาวเลย มาเลยเดี๋ยวผมขอทำการทดลองเป็นคนแรกเลยนะครับผมจะเข้าวาร์ปเป็นคนแรกเลย ที่ดินเทียนว้าวอะไรกันเนี่ยโอ้โห มาเลยตอนนี้เราอยู่ในดินแดนแห่งลูกกวาดนะครับผมเพื่อนๆดินแดนแห่งลูกกวาดแล้วก็มีไอติมด้วยโอ้โหเอ้ย jelly bear นี่มัน jelly bear นี่นะ อือขออนุญาตเหยียบน้องหมีก่อนเลยนะครับผม อีอุ้ย แล้วก็มีโอ้โหอ้อไม่นะ <laughs> มันเป็นตัวหลอกเหรอเนี่ยงั้นก็สีแดงละกันโอเค อ่าสีแดงรอบไหมอ้าวไม่ใช่เหรองั้นสีเขียวโอเคเรียบร้อยสุดท้ายก็เป็นสีนี้สินะ <laughs> มาเลยอุ้ยมีลูกอม อุ้ยลูกอมสีชมพูอุ้ย มิติอื่นแหละนี่เรากำลังจะไปที่ไหนอีกเหรอเนี่ยเพื่อนๆติดตามชมกันนะเพื่อนๆไปเลย What ทำไมทำหน้าโกรธอย่างนั้นนะคุณครู สวัสดี Pedngi ในที่สุดคุณก็ทำได้นะน่าจะพร้อมสำหรับช่วงเวลาที่ยาวมากกว่านี้อีกนะ ช่วงเวลาอะไรช่วงเวลาอะไรคุณครูประตูถูกปกป้องโดยเลเซอร์เราก็ต้องออกทางช่องระบายอากาศนะเฮ้พวกประตูนั้นน่ะเป็นหลักฐานเลเซอร์เลยนะมันเป็นเช่นนั้นได้ไงเนี่ย ไม่นะครูครับครูครูนอนครูนอนกด เฮ้ยเป็ดครูครูนี่ก็มีรสนิยมดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ประตูนี่เหรอแล้วเราเออเราต้องทำยังไงอะอยู่นะ ลูกศร นี่ไงเราต้องเข้าไปทางช่องระบายอากาศใช่ไหมอย่างที่เพื่อนบอก อือโอโอเค นี่ไงนี่ไง ไม่มีทางหยุดยั้งเราได้หรอก ในเมื่อเราคิดจะโดดเรียนแล้วอะไม่นะ ตัวแตกอีกแล้วอะ มางั้นเราไปทางขวาแล้วกันไปทางขวาทางขวาแล้วเพื่อนๆนี่ไงช่องระบายอากาศทางออกของเราเย้ วู้ฮู้ เลเซอร์ได้หายไปแล้วเพื่อนๆเย้ งั้นเราออกไปจากที่นี่กันดีกว่า ไหนดูซิออกทางไหนทางนี้ได้ไหมไม่ได้นะเราต้องออกทางเดิมนะ ไปเลย มาเลย ไปเลยไปเลยไปเลย นี่เลย ผมว่าคุณครูคงยังไม่ตื่นนะ ขออนุญาตออกเลยแล้วครับไปเลยเพื่อนๆมาเลยเรานำเอง เหยียบ checkpoint ก่อนโอเค ฮะ นี่มันอะไรเนี่ยทำไมมีเลเซอร์อยู่ตรงนี้เลเซอร์ทำงานไม่สามารถให้นักเรียนโดดเรียนได้หรอก ในเมื่อเราพร้อมที่จะกระโดดเรียนแล้วกระโดดแบบนี้เลยกระโดดเรียนแบบนี้เลย เราพร้อมที่จะโดดเรียนแล้วนะครับผมเราก็ไม่มีอะไรหยุดเราได้หรอกไก่แค่เลเซอร์ไก่แค่เลเซอร์อ้า ไม่เป็นไรเอาเอาใหม่ละกันเอานี่อ่ะ
A few moments later.
ไม่เป็นไรเอาใหม่ละกันเพื่อนๆต้องใจเย็นต้องใจเย็นค่อยๆค่อยๆนะ ฮึบเอาหูฮึบ หายใจลึกๆหายใจลึกๆเออเอออีกแค่ก้าวเดียวอีกแค่ก้าวเดียวโอเค วู้ ไปเลย หู เอ้ยมีลาวาอีกเหรอหุย นี่เราเห็นถนนแล้วเพื่อนๆเราเห็นรถผ่านแล้วแสดงว่าแสดงว่าเราใกล้แล้วอะดิใช่ไหมผู้เล่นได้สละสิทธิ์เหลือแค่สองคนเฮ้เหลือเราแค่สองคนเองเหรอเพื่อนเออคนอื่นๆนี่ได้สละสิทธิ์ไปแล้วเหรอไม่นะ อุ้ยข้างหน้านี่เป็นลาวาเป็นเราเราก็สละสิทธิ์นะเราก็ไม่กล้าโดนหรอก <laughs> เออแต่ว่าในเมื่อเราคิดจะออกไปจากที่นี่แล้วเราก็ต้องทำไม่ได้ เออต้องทำไม่ได้เพราะว่าเรามีเป้าหมาย มาเลย เออไปแล้วอ่ะไม่นะ <laughs> ใครทำพื้นเปียกอีกแล้วเนี่ยขยันทำพื้นเปียกจังนะ <laughs> เออ เฮ้ยอะไรอะอะไรเมื่อกี้อะไรดังตุ่ม อะไรดังตุ่มเมื่อกี้ เออมาแล้วไปเลย นี่ หือนี่มัน คลาสศิลปะเหรอ โอ้ต้องข้ามไปที่ประตูนู้นนะเพื่อนๆว่าแต่ทำไมเพื่อนมาไวจังเพื่อนมาไวจังเลยเพื่อนวิ่งมาตอนไหนเนี่ย <laughs> เออกระโดดข้ามเลยข้ามดินสอฮุบหุยอันนี้มีสีแดงด้วยแหละ สีแดงด้วยแหละเพื่อนๆโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ลาวากำลังจะกำลังจะถล่มแล้วลาวากำลังจะนี่แล้วอ่ะจะเผาโรงเรียนเราแล้วอือไปแล้วไปทางนี้ได้ไหม <laughs> ไม่อยากไปทางตรงเลยเราแวะดื่มน้ำก่อนได้ไหมแวะดื่มน้ำก่อนนะ ฮะ มีกุญแจด้วยเหรอแล้วคนนี้มีเส้นทางลับเหรอ เส้นทางลับเหรอเพื่อนต้องไปหากุญแจเหรอ ตรงนี้หรือเปล่าอ้าวเมื่อกี้เราปีนได้เราปีนได้ตอนอ้าวโห เดี๋ยวนะเส้นทางลับตรงไหนอะเพื่อนอ๋อล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ นักล็อกไอไออ๋อนี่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 โอเค เขาบอกว่านักล็อกไอเราก็คิดว่าเออเป็นคน <laughs> ที่ไหนได้ล็อกเกอร์เออโอ้โหโอ้โหลมมันต้านนะเพื่อนๆนี่ดูสิอุ้ย โอ้นี่ผมต้องผมต้อง ต้องออกแรงหน่อยต้องออกแรง ออกแรงนิดนึงเออเออเออเอ้ยลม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 เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นนะเอ้ยนี่นะนี่นะโอเค วู้ฮู้ อะไรอะเลเซอร์โอ้ไม่นะ ไม่เป็นไรเอาไม่แล้วกันมาเลยรอเลเซอร์ไปก่อนแบบนี้แหละโอเค เฮ้ย เพื่อน เพื่อนมีห่วงยางเป็ดด้วย ดูเหมือนว่าเราจะต้องว่ายน้ำนะ เราขอห่วงยางเป็ดสักอันได้ไหมเราอยากได้จังเลยอะเพื่อนๆดูดิโอ้โหอย่างเท่เลยห่วงยางเป็ด <laughs> ไปเลยอู้อู้ อู้ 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 โอ้ยนี่ถ้าไม่ได้เพื่อนช่วยนี่แย่เลยนะเนี่ย ไปดีกว่าไปกันดีกว่าพวกเรา ไปเลยอุ้ย อะไรอ่ะ มันมีน้ำแบบนี้แล้วเราไปได้ไหมเนี่ย เออ ไปได้โอเคโอเคไปได้ไปได้ไปได้ อือมีน้ำตรงห้องน้ำเต็มไปหมดเลย ฟุบ โอ้โห อุ้ยอะไรอ่ะมีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงด้วย เข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมอุ้ย What อ่ะไม่นะ เข้าห้องน้ำหญิงก็ได้อ้าวเข้าไม่ได้ด้วย ตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ด้วยต้องเข้าห้องน้ำชายโอเค งั้นเราขึ้นบนนี้แล้วกันอือนี่แหละ นั่นคือทางออกของเราใช่ไหมอ่ะไม่นะ อ๋อผมรู้แล้วอ๋อผมรู้แล้วนี่ไง ต้องไปเหยียบตรงนี้ต้องไปเหยียบตรงนี้อือเอ๊ะเราต้องทำยังไงนะ หรือว่าเราต้องมาเหยียบตรงนี้ อ่าใช่จริงด้วย เราต้องเหยียบป้ายสีเหลือง อ่ะไม่โดนป้ายสีเหลืองอ่ะหลังคามันบังนี่มันน้ำอะไรกันเนี่ยอุ้ย เหยียบป้ายได้เฉยเลย อือ เออโอ้ยผ่านเฉย <laughs> โอเค ขวาร้ายซ้ายดีอีกแล้วยังไม่เข็ดไม่หลาบนะ <laughs> มาเลยมาเลยมาเลย อืมจุงอุ้ยเฮ้ยเพื่อน ว้าว มาเลย อืออ่ะฮะไปยังไงอะโดนสนิมกินเหรอโดนสนิมกินขาโอ้ไม่นะลบ ปุ๊บ นี่แน่โอเค เอาละโอเค โอเค เออ มาเลยมาเลยอุ้ย เพื่อนเราเราด้วย เพื่อนรอเราก่อน รอเราก่อนเพื่อน สวัสดี สวัสดีได้อุ้ย
ใจ ตัวเอง
มาเลยมาเลยไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันประหยัดน้ำมันฮะ เอ้าเพื่อนพาเราหลงแล้วนี่ต้องไปทางนู้นหรือเปล่า มาเร็วมาเร็วมาเร็วตามเรามาตามเรามา นี่เลยนี่เลยทำไมเพื่อนวิ่งเร็วจังอ่ะ นี่ นี่นี่ นี่ไง อือตามเรามาเพื่อนตามเรามาตามเรามาเลยฮือฮือ เราจะพาไปที่ทางออกเอง อืออือ นี่แน่ มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราต้องปีนตรงนั้นใช่ไหม โอ้ ปีนตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงโอเคไปเลย ขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้หนีออกจากโรงเรียนแล้ว เฮ้ยจริงปะเนี่ย โอ้ทำให้แน่ใจนะ โอ้ทำให้แน่ใจเหรอเฮ้ยโอ้ โอ้ เย้ ผมทำได้แล้วเพื่อนๆเย้ จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับโหมดหนีออกจากโรงเรียนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู